สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ภูทับเบิกนะครับ พอดีก็ นะครับมาพักผ่อนนะครับ ส่วนใครที่สั่งนะครับบูชาว่านมงคลนะครับเพราะช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ส่งแล้วนะครับ เพราะว่าถึงจะทำประกันพัสดุให้แต่ก็ยังมีเกิดความล่าช้าอยู่ดีนะครับ เลยตัดปัญหานะครับจะส่งจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ ส่วนใครนะครับที่สั่งในช่วงนี้ก็จะได้ไปจัดส่งวันจันทร์นะครับ ต่างจังหวัดเนี่ย2 ถึง 3 วันไม่เกินวันอังคารวันพุธนะครับ จะได้รับของ นะครับ วันนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาให้ชมกันนะครับ <coughs> โอ้ยเย็นมากเลยนะครับ ทักทาย FC นะครับ คนที่อยู่ นะครับ เพชรบูรณ์นะครับ ใครที่อยู่เพชรบูรณ์นะครับนะฮะ ตรงแถวภูทับเบิกนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ หรือจะมานะครับนั่งคุยพูดคุยนะครับ ปรึกษาหารือได้นะครับผมนะฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้มานะครับ เคย ตั้งเป้าว่าจะมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ แต่ไม่ได้มีโอกาสมาสักทีนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาพักผ่อนนะครับ หลังจากนะครับที่นะครับผ่านวิกฤตเรื่องราวต่างๆ นานามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เป็นถือว่าพักผ่อนนะครับนะฮะ วิวดีมากเลยนะครับ พอดีเคยเห็นแต่ นะครับในทีวีนะครับ แต่พอดีได้มาสัมผัส <coughs> ด้วยตนเอง นะครับ เพชรบูรณ์มีที่ไหน ที่ท่องเที่ยวไหนสวยๆนะครับ นอกจากภูทับเบิกแล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ มาบอกกันได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมวันนี้ก็จะใช้เวลาทั้ง2 วันนะครับ เที่ยวให้เต็มที่ที่สุดนะครับถือว่าเป็นพักผ่อนนะครับผมนะฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็มีนะครับ หลายคนนะครับมากางเต็นท์นอนครับ บางคนก็มาเช่านะครับ เป็นเต็นท์ส่วนตัวนะครับ ของผมก็เป็นโดมนะครับ เน้นบรรยากาศนะครับ ไม่ได้เน้นความสะดวกสบายนะครับ ที่นี่เย็นมากนะครับนะฮะ อุณหภูมิเนี่ยหน้าหนาว ใช่เลยนะครับ ทางขึ้นก็ลาดชันมากนะครับ หวาดเสียวนะครับวันนี้เอารถ ตัวใหม่มานะครับ Fortuner นะครับ ก็เลย โอ้ดูดินะฮะไฟ มันเหมือนบรรยากาศในโลกแห่งเทพนิยายยังไงไม่รู้นะครับนะฮะ มีหมอกนะครับ มี หมอกควัน โอ้ พูดไม่ถูกเลยนะฮะ เย็นนะครับ บรรยากาศเมฆหมอกเนี่ยเต็มไปด้วยนะฮะ ทางนู้น น่าจะมีฝนตกด้วยนะเห็นฟ้าแลบนะครับ งวดก่อนไปเที่ยวเลยนะครับ ไม่ได้ถ่าย นะครับงวดนี้มีโอกาสนะครับ พอดีผมเดินทางจากบึงกาฬนะครับ มาตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ มาถึงนี่ก็สัก 18 นาฬิกานะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ จากบึงกาฬมานี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ที่แรก ซื้อของจากเซเว่นไว้เต็มเลยนะครับ แต่พอมาถึงแล้ว คือ มันมีครบทุกอย่างนะครับ ถึงจะเป็นบนยอดภูยอดเขา แต่มีครบทุกอย่างครับ ร้านค้าร้านขายอาหารเครื่องดื่ม ของกินหมูกระทะอะไร มีพร้อมบริการหมดทุกอย่างนะครับ <coughs> สำหรับ ตัวนี้ผมมาพักอยู่ที่ <coughs> ขออภัยครับอากาศเย็น ไร่มะลินะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด นะครับ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ มีที่กางเต็นท์นะครับ ข้างบนกางเต็นท์ได้นะครับนะมีห้องน้ำนะครับห้องอาบน้ำนะครับ สะดวกสบายครบครันนะครับนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาเช่าก็อยู่ประมาณ1,500นะครับ1,500นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่มาครับ ถ้ามา4คนจะพักด้วยกันก็ราคา up ขึ้น up ขึ้นไปจนถึง 4,500 5,000 6,000นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โซนนะครับ โซนนี้ผมว่าบรรยากาศมันมองเห็นวิวทิวทัศน์ นะครับ ได้ครบ 360 องศานะครับ ถ้าเราไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เราก็จะไม่ได้สัมผัสนะครับนี่บรรยากาศ หมอกนะครับ ในตรงนี้คือ นะครับช่วงเช้านี้ฮะ จะมีหมอกนะครับ เต็มไปเลยนะครับนะฮะ ที่แรกก็จะพักตรงนู้นนะครับ ก็ตรงนู้นก็ ยังไม่มีเมฆหมอกนะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ นะฮะ บรรยากาศ ดีมากๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ใครมีโอกาสนะครับ ต้องมาเที่ยวที่เพชรบูรณ์นะครับ อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นที่สุดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครชอบบรรยากาศชิลๆนะครับ <coughs> โอ้โห เนี่ยผมถึงกับไอเลยนะครับ อากาศเย็นมาก คือไม่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวมาเลยนะครับ ผมเป็นคนขี้ร้อนนะครับ แต่มาเจอ อากาศที่เพชรบูรณ์ <coughs> ถึงกับไอเลยนะฮะ <coughs> แอร์ในรถที่ว่าเย็นๆแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะมีสัก22 23ตอนนี้นะครับ แต่กลางคืนเนี่ยน่าจะมีสัก20นะครับ20 19 18นี่ก็ว่าไปนะฮะ ผมว่าน่าจะมีนะครับ นะฮะ นี่จะเป็นหน้าหนาวนี่ ผมว่า10องศา8องศาได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ในยามค่ำนะครับ เป็น บรรยากาศแนว สไตล์แบบ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ หนาวมากเลยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ